โอเค สวัสดีทุกท่าน น่าประทับใจว่าเปิดมาก็มีเสียงฝนลงมาเลย นึกว่าฝนตกไอ้เหี้ย แต่ฝนไม่ได้ตกนะ ไป เราอยู่ในเกม Experiment Grocery การทดลองร้านสะดวกซื้อ สักอย่างแหละ ไม่รู้ ไม่เก่งอังกฤษ <laughs> ถ้าให้อ่านนะทำได้ แต่จะให้แปลคนอื่นฟังมันยากเกินไป มา มาขับรถใหม่อีกละ ครั้งก่อนก็ขับเหมือนกันนะ แล้วเป็นไงอะโดนผีแดก <laughs> ซูเปอร์มาร์เก็ต สุดยอดตลาด รู้ไหมเวลาเติมคำว่าซูเปอร์เข้าไปแล้วทุกอย่างมันดูเท่ไปหมดเลยนะ super toilet เงี้ย อย่าง super poop เออแบบขี้เท่ๆอะแค่เติมคำว่าซูเปอร์ทุกอย่างก็ดูเท่ไปหมดเลย intro มึงนานจังวะ ปกติกดเข้ามาก็เล่นเลย ไม่ค่อยนั่งดู intro เท่าไหร่ พวกเล่นเกมแบบไวๆมึงดูมันสิ แหม พวกคนมีระเบียบ จอดรถซะเรียบร้อยเชียว skip ได้ไหม ไม่มีปุ่มเกมเมอร์ตัวอย่างเหรอ เกมเมอร์ที่แท้จริงเขาไม่สนในเรื่องหรอกเขาเล่น gameplay shopping list อ๋อโอเค มีเราต้องซื้อโคคาโคล่า พิซซ่า แล้วก็ทาโก้ ทำไมกระดาษขาดขาดช่างมันแล้วกัน โอ้โห มันเออมีไฟฉาย ก็ ก็ต้องมีแหละ ถ้าไม่มีก็แปลกเหมือนกันนะ โอ้ hello ladies สวัสดีครับคุณผู้หญิง ไอ้เยี่ยมจาน มึงหันคอเยอะเกิน หันซะคอหักเลย มา เราต้องซื้ออะไรบ้างนะ เออไม่ใช่ นี่มันอาหารกระป๋อง เราต้องซื้อโคคาโคล่า ทาโก้ ทาโก้ อ๋อ ต้องลากไปใส่เหรอ นึกว่ากดแล้วได้เลย มีกล้องวงจรปิดด้วย รู้หรือเปล่าว่าจริงๆแล้วกล้องวงจรปิดปกติแล้วเขาจะตั้งเอาไว้กันแถวชั้นขายนมเด็กนะ เพราะมันมีโอกาสที่จะมีคนขโมยเยอะกว่าอย่างอื่น ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแล้วนะ พอผู้หญิงเครียดแล้วก็จะให้นมลูกไม่ค่อยเต็มที่ ให้อย่างต่ำคือหกเดือน อะไรนะ พิซซ่า ให้อย่างต่ำคือหกเดือน ได้หกเดือนเลยนะเว้ย แต่อธิบายไงเดีย คงจะมีสถานการณ์หลายๆอย่างที่ไม่สามารถให้นมลูกอย่างเต็มที่ได้ พิซซ่า นี่ไง ไอ้เหี้ยเดินมาซื้อตั้งไกลซื้อได้ชิ้นเดียว โทรสั่งเอาได้ตั้งหกชิ้นน่ะ ไป เสร็จ ช้าจริงๆ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคราวหน้าครับ ทำไมกูเหมือนโจรเลย ช่างมันแล้วกัน <laughs> จะว่าไป เธอคนนั้นเขาหักคอตามเราใช่ไหม เห็นหักไปข้างหลังเลยอะ จะจะบอกว่าน่ากลัวก็ไงอยู่แต่แต่มันก็เท่นะ การหมุนคอกลับไปข้างหลังได้ก็เหมือนมึงมีสองตา ขึ้นรถ แล้วต้องกลับมาซื้ออีกปะกลับมาละ รอบนี้เป็นเบียร์โดนัทแล้วก็พิซซ่า ประตูนี่มันอะไรวะเนี่ย โอ้ไขข้างหลังได้ด้วยเจ๋งว่ะ อืมว่าแต่ทำไม มีรถเราคันเดียว เสียงเท้าแม่งน่ากลัวมากเลย เอาล่ะ เนี่ยจะเป็นการซื้อของครั้งสุดท้ายเราก็ได้ เพราะเราไป โอ้ ประตู โอเค โดนปล้น โอเค เข้าใจละ <laughs> อะไรวะเนี่ย แล้วขยะเต็มพื้นเลย สวัสดีครับ Are you alright? Can I talk? นี่พี่แกจะหันคอ หันคอได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ มีซื้อเบียร์ว่ะรอบนี้ อ๋อ พิซซ่าก่อน พิซซ่าอยู่ตรงนี้ ทำไมของมันดูลดลงอ่ะ ก็ไม่น่าเรื่องแปลกใจเพราะเราเป็นคนเดียวที่มาซื้อนี่เนาะ แล้วก็เบียร์ มันเอาเบียร์ไปซ่อนไว้ไหนวะ เบียร์ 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 นี่ประตูทางนี้อยากไปมากเลย เบียร์ถ้าให้เบียร์ต้องอยู่ในชั้นปะ หนังสือพิมพ์ แฮมเบอร์เกอร์ ทาโก้ มันเอาเบียร์ไปไว้ไหน นี่ปะ โอ้โห เบียร์แม่งขวดเหมือนสไปซ์เลย แมป เชี่ย น่าเอาเพลง น่าเอาเพลงแบบสบายๆมาใส่มากเลย โดนัท โดนัทต้องเป็นวงกลม โดนัทต้องมีรู เฮ้ย ถ้าโดนัทมีรูงั้นเรนโกคุกับเอสก็ไปได้อยู่นะ double รูเลย มันปะ <laughs> เก็บมันที่อยู่บนพื้นเนี่ยแหละ <laughs> เป็นหลักฐานว่ามีคนเคยผ่านการใช้งานมันมาแล้ว ขอบคุณครับ ครั้งหน้าจะมาใหม่ แล้วก็ช่วยซ่อมประตูด้วยนะ ยุงเข้า แวบ speedrun ถ้าเรากลับมาอีกครั้งข้างหน้ามันจะไม่เละกว่าเดิมใช่ไหม แต่คุณผู้หญิงก็ยังสบายดี ทำไมสภาพมันเป็นอย่างนั้นน่ะ รอบนี้ต้องซื้ออะไรบ้าง โดนัท ซอส ทาโก้ มึงเอาซอสไปกินกับโดนัทเหรอ มะเขือเทศใส่โดนัท มายองเนสโดนัท สวัสดี lady Hello are you alright? Can you walk? โอ้ เรายุ่งกับทุกอย่างเลยเลยเนี่ย ถ้ากูใส่ของไม่ตรงกับที่ต้องการนะ ขอดูก่อน สงสัย ไอ้เชี่ยร้านนี้แม่งเหี้ย แค่กระป๋องเปล่าก็คิดไอ้สัตว์ แม่งนิสัยไม่ดีเลย กระป๋องเปล่าก็เอาเหรอ ถ้ากูซื้อของเกินจำเป็นอ่ะ อืม เดี๋ยวลองหยิบทุกอย่างใส่ลงไปดีกว่า นี่ซอส มีมายองเนสกับมะเขือเทศ จะกินกับโดนัททั้งที ก็ใส่มันทั้งสองอันนี่แหละ อ่ะ เอาเบียร์ไปด้วย คืนนี้จะได้เพลินๆ เอาล่ะ เหลือทาโก้ ทาโก้อยู่ข้างหลัง แฮ่ๆ ทีนี้แหละ อยู่ได้ทั้งคืนเลยเนี่ย สิ่งที่ซื้อไปกินเนี่ย เร็วๆเข้า อ่ะ แถมกระป๋องให้อีกอันหนึ่ง สองอันเลย ใจดี อุ้ย ขึ้นไปแปดสิบกว่าบาทเลย ขอบคุณครับ ทำไมต้องทำหน้าโกรธตลอดด้วย อืม ซ่อมไฟด้วยนะ <laughs> เฮียเดินออกมาไฟกระพริบ โคตรเป็นลางเลย ทำไมเราจอดรถเอียงอ่ะ ไม่ชอบเลยแบบเห็นรถเอียงๆแบบนี้แล้วมันรู้สึกขัดหูขัดตา ก็แค่ต้องจอดให้ตรงไม่ใช่เหรอ เอาล่ะ ครั้งนี้เรามาซื้อเบียร์พิซซ่าแล้วก็โดนัท นี่มึงจะให้กูซื้อของอย่างเดียวเหรอเนี่ย เบียร์พิซซ่าแล้วก็โดนัท โอ้ เขาซ่อมแล้ว โอ้โห สุด สุดยอด คิดถูกที่ไปกดถล่มหนึ่งดาว เอ่อ โอ้ my god เอ่อ เอ่อ คุณผู้หญิงคุณโอเคหรือเปล่า ไม่ เออ เออ อุ้ย เหลืองๆนั่นคืออะไร เอ้ย เชี่ยเอ้ย เอ่อ คุณยังทำงานอยู่ไหม ไม่ทำงานแล้ว ไม่ทำงานจะแดกกูสินะ ฮ่า อะไรวะเนี่ย โอ้ my god ทำไมถึงสภาพเป็นงั้นน่ะ อะไรวะ ไม่อ่าน โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ แสงสีเหลืองไปทางนู้นน่ะ เห็นแล้วแป๊บๆ ไม่มีอะไรวิ่งไล่ใช่ไหม ขอร้องเถอะ อย่ามีเลย อุ้ย ถ้าปากยาวขนาดนั้นมัดคอได้ไงเนี่ย แล้วชุดฮาศาสตร์นี่คืออะไร ห้องน้ำ เฮ้ย โอ้ย เชี่ยเอ้ย ผมเกลียดที่มาเงียบๆ ห้องน้ำแป๊บนึงนะ มันต้องมีอะไรไล่ๆเราแน่เลย วิ่งเลย ไม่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  อ๋อเสียงมัน เสียงมัน เข้าไปดิ ห้องน้ำแล้วมันทำไมวะ กดค้างเพื่อผลัก ผลักไปไหน โอ้ เสียงเพลงแม่งโหมกระหน่ำมาก พระเจ้าช่วย ไม่ได้เจอเกมที่ทำให้ใจหายมาตั้งนาน ที่เสียงเพลงแม่งโคตรโหมเลย เรียกว่าโหมอย่างเดียวได้ไหมเรียกว่าทิ้งทิ้งเลยดีกว่าเฮีย นี่แล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะ โดนโจรปล้นไปแล้วเหรอเมื่อวาน เออ บอกแล้วซ่อมประตูไม่เชื่อ จบ ตื่นเต้น <laughs> พอเล่นจบแล้วรู้สึก รู้สึกเบาใจขึ้นเยอะเลย แต่ว่าเราก็ซื้อได้ทุกอย่างเลยนะ What the fuck เหี้ยอะไรเนี่ย เอ้า สรุปข้างนอกมันสว่างแต่ แล้วทำไมข้างในมันมืด What เอาเป็นว่าช่างมันแล้วกัน มันไม่ปกติอ่ะ มันไม่ปกติแต่คนขายอะไรเหี้ยเป็นซอมบี้ใส่ชุดใส่ชุดมาปลอมตัวไอ้สัตว์ โอเค เจอกันคลิปหน้า บาย